สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวน้องญาญ่าน้องนำโชค มีผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาช้างทำจากผักตบชวานะคะ FC ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0845894869 นะคะ รายได้เป็นค่ากล้วยของน้องๆนะคะ FC ท่านใดที่อยากจะร่วมอวยพรวันเกิดน้องญาญ่านะคะ วันที่ 9 พฤศจิกายนนี้น้องก็จะครบ 4 ขวบแล้วนะคะ สามารถส่งคะแนนมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
นี่นะคะก็บรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็คุณแม่จินตหราก็จะสัมผัสดูนะคะ นี่ใครนะคะ นี่พาญาญ่ามาคืนสู่ป่านะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ2 วันนะคะ
ดูญาญ่าจะรักคุณป้าจินตหรามากเลยครับ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะทำอะไรนะคะ
แล้วก็อ่อนคือตอบโลก <laughs> ดูครับ สัมผัสแล้วครับ อ้าว
รู้สึกว่าคุณป้าจินตหรานี่ ยังไม่คุ้นเคยกับญาญ่านะคะ ก็อาการก็จะประมาณนี้นะคะ ญาญ่าหนูกลัวเหรอคะ ญาญ่าวันนี้ให้มาหาคุณป้านะคะ แต่ญาญ่ากลับกลัวคุณป้านะคะ
ป้าตัวใหญ่ครับ คุณป้าแกจะรักเด็กมากเลยนะครับแต่แกรักแรงครับ
<laughs> รักแรงเนาะ
อ้าว ไอ้ดิงรอนกลัวน้องไอ้ก็ได้
นี่นะคะ แม่จินตลาก็จะหลอกล่อให้ญาญ่านะคะ อยู่เป็นเพื่อนนะคะ คุณแม่จินตลานี่จะรักเด็กนะคะ รักช้างเด็ก บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะ บรรยากาศ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ ดีนะคะ
เอ๊ะ มามามา มามา
คุณแม่ก็จะเล่นแรงนิดนึงนะคะ
<laughs> แม่จินตลา
เราก็เริ่มกลัวแล้วนะคะ เริ่มกลัวคุณแม่จินตลานะคะ เพราะว่าไม่ใช่ลูกเขานะคะเขาก็
ไปให้ ยาย่าไปอยู่ไหนตรงไหนนะ
ให้ยาย่าไปอยู่ตรงไหนนะเนี่ยคุณแม่จินตลาก็เล่นกับ ยาย่าแรงเกินไปนะคะ กลัวเขาจะ
ตรงนี้
ทำยาย่านะคะ
ตรงนี้เนาะ ตรงไหนมันตรงไหน ให้น้องได้เดินหากิน
เข้าในป่าเลยพ่อไปเข้าในป่านู่นเลยไป ไปญาญ่าไปเดินป่านู่นไป ไปไหม ญาญ่าขา สาวตาสวยนะคะสวยมาก
เอาไปล่ามไว้ให้กินใบไม้ไหม ล่ามไว้ให้กินอุ้ยญาญ่ากินใบไม้
ญาญ่ากินใบไม้เหรอ ญาญ่า หนูกินใบไม้เหรอคะ
อย่างเท่อะ
ญาญ่าขาอร่อยไหมลูก นี่นะ แม่จินตหราก็มีอาการคลั่งนะ โอ้